น้องซูโม่โชยุเช้าเช้ามาทำอะไรกันครับ หืม ทำอะไรกันอยู่ โอ้โหย ดมกระดูกชิ้นใหญ่น้องโชยุไหนดูสิ เนี่ยตั้งไว้หลายวันแล้วชอบชอบแล้วแย่งกัน เดี๋ยวอีกสักพักก็มีมวยอะ วันนี้ก็ทำอะไรกัน นี่น้องซูโม่ทำอะไรครับ กัดถุงมือแม่ ผมชอบขยันชอบทำครับ อะไรที่แบบ ผมกัดผมเป็นงานถนัดครับ น้องโชน้องซูโม่น้องซูโม่ทำอะไร ซูโม่ทำอะไร อ๋อผมกัดถุงมือแม่เล่นครับ ถุงมือนี่มันชอบใช้มาอาบน้ำผม แล้วทำไมล่ะ แล้วลูกชอบไหมอ่ะ โอ้ซูโม่ชอบมากถ้าอาบน้ำซูโม่ชอบ ซูโม่จะชอบมากเลยครับแม่ ไหนไหนส่วนน้องโชยุอ่ะ เป็นยังไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับกระดูกหอมหรือเหม็นครับ โอ้แม่ เหม็นได้ถ้วยเลยดูสิแมลงวันยังตัวตอมตัวผมเลย เหรอแล้วทำไมโชยุชอบแย่งกันนะลูก มันมันกลิ่นมันชวนอ่ะกลิ่นมันชวนกินอ่ะใช่ไหมลูกหูเริ่มตั้งยังลูกหูเริ่มตั้งยัง หูเริ่มตั้งยังอ่ะเดินเดินเดินเริ่มละแอะแอะแอะเริ่มมีมวยแล้วเริ่มมีมวยแล้ว เริ่มละเริ่มละอยากทะเลาะกัน เริ่มละน้องโชก็ชอบเข้าไปหาพี่โม่เนี่ย กวนประสาทพี่โม่อ่ะ เดี๋ยวเขาเล่น เล่นกัน เดี๋ยวสักพักก็จะกัดกัน เขาก็เป็นอารมณ์แบบนี้อยากเล่น เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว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  ไปไปดีกว่าไป เร็ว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 ไป ไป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  ไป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  ไปแล้วไป ไปไปไป ไม่สนุกแล้วนะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย